ทุกคนคิดว่าบ้านพื้นที่ 600 ตารางเมตรแบบเนี้ยใช้เวลาตกแต่งเท่าไหร่ครับ 8 เดือน 1 ปีหรือว่า 2 ปี ยังไม่รวมที่ต้องขับรถมาดูงานคุมช่างเองอีกนะ แต่ที่เนี่ยเขาขายบ้านตัวอย่างพร้อมตกแต่งมาให้แบบนี้เลยนะ
ที่นี่คือแกรนด์ บางกอก บูเลอวาร์ดปิ่นเกล้าบรม บ้านหรูสังคมส่วนตัวเพราะทำมาแค่ 41 หลังเท่านั้น แบรนด์ท็อปแบบนี้สายไฟลงดินทั้งโครงการครับ และตอนนี้เขามีแคมเปญพิเศษคือบ้านแต่งครบพร้อมอยู่ด้วย
มาดูบ้านที่ขายพร้อมแต่งกัน เขามี 2 หลังนะ
หลังเนี้ยมีชื่อว่าดันสแตนพื้นที่ 499 ตารางเมตร แล้วก็หลังเนี้ยมีชื่อว่าอัลเฮมครับ 571 ตารางเมตร เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในหลังนี้กัน บ้านเขาใหญ่มากทุกคน ผมนี่ชอบส่วน double volume ตรงนี้สุดๆเลยครับ จะชวนเพื่อนมาดินเนอร์รองรับได้เป็น 10 10 คน หรือออกไปเชื่อมต่อกับสระว่ายน้ำด้านข้างบ้านก็สบายๆเลยครับ เอ้า ขึ้นมาชั้น 2 ก็เจอ double volume อีกแล้วทำให้บ้านเราไม่เหมือนใครดีครับ ชั้นนี้จะมีทั้งระเบียงใหญ่เบิ่มๆ ห้องดูหนังส่วนตัว 4-5 ที่นั่ง แล้วก็ห้องนอนไซส์ใหญ่ฝั่งด้านหลังบ้าน พร้อมมุมที่เห็น space ชั้นล่างแบบนี้ด้วย บ้านเขามี 3 ชั้นนะ แต่ไม่ต้องกังวล มีลิฟต์มาให้ครับ ที่ชั้นเนี่ยเขาจะดีไซน์ออกแบบมาใหม่นะฮะ ให้เป็น master bedroom แบบยกชั้นของคุณพ่อคุณแม่ไปเลยครับ ข้อดีคือเราจะมีห้องแต่งตัวขนาดใหญ่ 2 ห้อง แยกกันไปเลยครับ เก็บเสื้อผ้าจุใจแน่นอนทั้ง 2 คนครับ แล้วก็ยังสามารถแยกห้องน้ำส่วนตัวกันได้อีกใช้พร้อมกันสบายๆอ๋อมี 2 ระเบียงด้วย ใครที่ชอบบ้านที่แต่งมาให้เลยแบบนี้ ประหยัดเวลาชีวิตลองแวะมาดูกันได้นะ แกรนด์ บางกอก บูเลอวาร์ดปิ่นเกล้าบรมครับ